สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่น map นี่นะครับ ที่เขาเดินใน TikTok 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 นะครับ ผมจะเล่นเกมนี้นะครับ ไป อูอีอาอีอูอีอานั่นแหละครับ
무궁화 꽃이 피었습니다.
นิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมหานรกเล่นมาก่อน
무궁화 꽃이 피었습니다.
นิ่งไว้ หัวหน้าหนึ่งเลย อุ้ย
무궁화 꽃이 피었습니다.
นิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมหานรกเล่นมาก่อน ตอนนี้ข้ามยังไงวะเนี่ย
무궁화 꽃이 피었습니다.
นิ่งไว้ อึ๊บ
무궁화 꽃이 피었습니다.
เฮ้ย นิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมหานรกเล่นมาก่อน เฮ้ย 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 เอ๊ะ
무궁화 꽃이 피었습니다.
นิ่งไว้ อย่าให้ใครเล่นเกมหานรกเล่นมาก่อน โอเคเพื่อน ขอบคุณมากเพื่อน เพื่อน
무궁화 꽃이 피었습니다.
นิ่งไว้ เพื่อน ใครตายวะ ใครก็กระโดด เฮ้ย ตรงนี้
무궁화 꽃이 피었습니다.
ไม่ไงวะ ทุกคนจำได้ไหม
무궁화
ไอ้นี่ก็อยู่ด้วยดิ
피었습니다.
แมว วัดกัด
무궁화 꽃이 피었습니다.
ไม่ใช่ ด้วย ใครโกงขึ้นไปวะนะ อยากรู้อะ โกโกวาโกจิเปียเกิดไปกะ เฮ้ย แก๊งวงกลม Let's go โอ้โห ตายเยอะอยู่นะเนี่ย ต้องรีบไปแล้ว อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว ฮะ กูตุย ไม่มีหัว เกือบ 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 ว้าย แม่จ๋าช่วยด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย เกมโกงเราวะทุกคน คนแรกเลย โอ อี อา อี นิ่งไว้ ขอเปิดเสียงนะทุกคน ทุกคนอาจจะได้ยินส่ง นิ่งไว้ อย่าขยับเกิด มันจะความเคลื่อนไหวคือการเตะ นิ่งไว้ มันจะความเคลื่อนไหว นิ่งไว้ ไอเค ท่านผู้ชมครับ IKO คืออะไรเนี่ย ไอทับ KO เนี่ย R เออ มา เอ้า อะไรเนี่ย แม่ แม่ โอ้ เออ อ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ที่ผมเข้าจำได้ ที่เขากระโดดมาทางนี้ใช่ทุกคน ไม่กล้าโดดอะแต่ผมรู้แล้วนะเข้าทางเนี้ย เอ๊ะทางนี้วะ นิ่งไว้ นิ่งไว้ ซ้าย เฮ้ย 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 เพื่อนเพื่อน แล้วก็ทางนี้ เกมนี้ทำให้ผมเสียนนี่ทุกคน มันทำให้ผมเสียน ติ้งว้า พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพล เฮ้ย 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 นิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมหาตัวเองมาก่อน ผมไม่กลัวแล้วนะทุกคนผมจำสูตรได้แล้ว นิ่งไว้ เออ เอ้ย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  ทุกคนถ้าผมตายครั้งนี้ทุกคนต้องกดติดตาม ใครจะบ้า ตายแล้วตาย ตาย นิ่งไว้ นิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้ อีเจต้อง มันไม่กระโดดทุกคนมันไม่กระโดดนะ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นะผมสร้างเซิร์ฟไว้ผมจำได้ หาตัวเองครับผมเข้า map ตัวเองผู้ชมผมเข้า map ตัวเอง ก็ นิ่งไว้ เฮ้ย ยิงเข้าไป เอา ยิงเข้าไป เอ้ย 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 ฮั่นแน่ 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 นิ่งไว้ นิ่งไว้ทุกคน นิ่งไว้ เอ้ย มันไม่กระโดดเนี่ย เฮ้ย โกรธเกมนี้ ฉันจะแบนเกมนี้ ฉันจะแบน Roblox นี้ อุ้ย เกือบ เฮ้ย นิ่งไว้ อ่ะ ขอเถอะ อุ้ย เกือบ ทุกคน ผมเกือบ ผมจำหลักสูตรได้มาที่แท้ ผมเกลียดเสียงนี้ นิ่งไว้ โอ้โห ตั้งหลายด่านแน่ มาชูไม้ ลิงอะลิงอะลิง ลิงอะลิง โอ้ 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 เข้าไป นิ่งไว้ มาที่เขาแต่ละส่วนได้ ผมไม่เล่นมึงแล้วทุกคน ผมไม่เล่นแม่งแล้ว เฮ้ย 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 วาดา โอ้ย ผมไม่ได้บอกครับ ผมไม่เล่น